อ่าใครที่ตามผมมาจาก YouTube อะนะครับก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลาสามทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้
อันนี้เป็นเจ้าสัว อ่าอันนี้เป็นเหรียญเจ้าอ่าเป็นพระผงเจ้าสัว ซึ่งผมก็ไม่รู้ที่ไหนหรอก เนี่ยแต่เขาเลี่ยมทองมาดี ใช่ไหมก็ถือว่าเขาต้องรับต้องรู้อ่ะต้องศักดิ์สิทธิ์อ่ะส่วนอันนี้ อันนี้เป็นเนี่ยเนี่ยที่ผมที่ผมเอ่ยอ่ะหลวงพ่อเชยวัดเกาะลอยหลวงพ่อเชยเนี่ยจะมีสองบล็อกคือบล็อกอปัจชาคือแกะไม่มีสระอุ กับมีสระอุเขียนอุปัชฌา นะครับผมจึงบอกว่าเหรียญที่แกะผิดอ่ะแท้อัตโนมัติครับ เหรียญอะไรก็แล้วแต่ที่แกะผิดพลาดอ่ะคือเขาต้องแกะขึ้นมาอันนั้นคือ แท้ออโต้หรือแท้อัตโนมัติทำไมผมจึงชอบพระสดเป็นเหรียญไม่ทันนะแต่พระเก่งๆอ่ะกายหยาบไม่อยู่กายทิพย์ท่านก็อยู่อย่างหลวงปู่ทวดอ่ะ รูปปู่ทวดเป็นอะไรก็ศักดิ์สิทธิ์เห็นไหมเอาประวัติโดยคร่าวๆแล้วกัน นะครับท่านเป็นคนราชบุรีนี่แหละท่านบวชโดยนะครับ หลวงพ่อจันทร์ นะวัดช่องลม เนี่ยพระอินทเขมานะหลวงพ่อจันทร์วัดช่องลมแต่ท่านเรียนวิชาหลักๆสำคัญสำคัญเนี่ยมาจากพระจันทบุรี อาจารย์ของท่านที่บันทึกได้เนี่ยเป็นพระจันทบุรีไม่ได้เป็นหลวงพ่อเป็นหลวงตา คนก็งงว่าท่านบางคนก็บอกท่านธุดงค์ไปเรียนที่จันทบุรีเพอเจอร์ ผมต้องบอกก่อนสมัยก่อนเนี่ยนะฮะเพชรบุรีกับชลบุรีจันทบุรีนะไม่ว่าจะเป็นเกาะสีชังไม่ว่าจะเป็นท่าฉลบเนี่ยเขาเป็นช่องลม มีเรือเม ล่องเรือใบหรือท่าเรือสำเภา ไปมาหาสู่กันตลอด นึกออกไหมฮะท่านไม่ได้เดินไป เอะอะไรก็เดินธุดงค์อย่างเดียวเดินธุดงค์อย่างเดียว เขาไปทั้งเรือ เห็นไหมฮะพอปอดพอแก้ววัดช่องลมพอปอดนี่เป็นคนจันนะมาเป็นเจ้าอาวาสวัดปากทะเลเนี่ยแต่พ่อแก้วเป็นคนเพชรเนี่ยไปโด่งดังที่วัดเครือวันเนี่ยเขาไปทั้งเรือ อันนี้มันคือความจริงที่คุณต้องรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ เอามา สืบค้นประวัติของพระเกจิได้ฉะนั้นพระสายตะวันออกไม่ว่าจะเป็นจังหวัดจันทบุรีชลบุรีมาเพชรบุรีมาราชบุรีมาเมืองกาญไม่ใช่เรื่องแปลก ไปมากันง่าย ไปมากันง่ายกว่าพระอีสาน ลงมาภาคตะวันตกเสียอีกเพราะเขาไปทางเรือ ซึ่งสมัยก่อนนะท่าเรือที่ตั้งเป็นลำเป็นสันคือท่าเรือเท่าแก่เทียนไหล แต่สมัยนี้ไม่มีเรือแล้วไง คุณมาเล่นพระตอนสมัยมีรถแล้วไง เขียนหนังสือมาหลวงพ่อเดินธุดงค์อย่างเดียว นะครับ พอขาย ไปหมดแล้วครับเดี๋ยวมีอีกว่าเดี๋ยวก็ดูกันอ่ะอันเนี้ยต้องบอกว่า ท่านจะสร้างวัดนั่นแหละท่านก็ขอแรงชาวบ้านไปตัดไม้ ชาวบ้านก็จะไปมั่งไม่ไปมั่งเอาง่ายๆนะครับสมัยก่อนไม่ใช่ว่าเขาจะ มีตังมาทำบุญที่วัดกันเยอะแยะใช้แรงกันทั้งนั้นนะ ปรากฏว่าท่านก็เลยเขียนยัน แล้วให้ชาวบ้านยิง ปรากฏว่ายิงไม่ออกคุณรู้ไหมครับว่าเกาะลอยเขางูเนี่ยสมัยก่อนจะมีคลองหลายเส้น เป็นทางน้ำผ่านเป็นทุ่งถ้าเมื่อไหร่น้ำขึ้น จะมีจระเข้เจ้า มากันสองตัวบางปีก็ห้าตัวว่ายมานมัสการ นะครับพระที่เขางู อ่าเป็นพระทวาที่นั่งอ่ะนะถ้าคุณดูรูปที่สลักอยู่ที่ฝาผนังในถ้ำเขางูอ่ะ งานเขางูเนี่ยสมัยก่อนยิ่งใหญ่มาก ท่านมีเต่าอยู่ตัวหนึ่ง อ่าท่านก็จานยันเนี่ยใส่ไปในกระดองเต่า ไอ้เต่าตัวเนี้ย นะฮะปรากฏว่าตอนที่ท่านมรณภาพอ่ะมันร้องไห้มันจะคลานเข้าเตาไฟ มันจะคลานเข้าเมรุ จะตายตามหลวงพ่อไป หลวงพ่อไปที่ไหนก็แล้วแต่สมมุติว่าไปปรากฏในป่าอีกสามสี่วันอ่ะมันไปละมันเดินตามไป มันไปถึง นะหลวงพ่อมรณภาพ นะไอ้เจ้าเต่าตัวนี้มันก็หายสาบสูญไป ปรากฏว่าพอถึงงานเขางูเนี่ย นะครับ คนนึกว่าจระเข้ อ่าลอยน้ำเข้ามานึกว่าจะปกติจระเข้เจ้าเนี่ยมันจะไม่แวะไง จระเข้เจ้าเนี่ยเขาจะพากันมาไหว้ นะมาที่เขางูแล้วก็ไหว้กลับไม่ทำร้ายคน อ่าแต่ไอ้เจ้าเต่าตัวเนี้ย จะขึ้นมาบนบก คนก็นึกว่าจระเข้จะมาทำร้ายคนก็ยิง ยิงไม่ออก ยิงไม่ออกจนเข้ามาใกล้ๆอ่ะสมัยก่อนมีอะไรมีตะเกียงเจ้าพายุ มีแสงจันทร์เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มไม่ได้มีไฟฉายสปอตไลท์เหมือนทุกวัน ปรากฏว่ายิงไม่ออกพอขึ้นมารู้ว่าเป็นเต่าก็เลยเอาเต่าเนี่ยขึ้นมาเลี้ยงไว้พักหนึ่งจนไอ้เจ้าเต่าที่เป็นเต่าหลวงพ่อที่หลวงพ่อจานกระดองให้เนี่ยตาย ในวัดเกาะลอยยังมีกระดองเต่าตัวนี้อยู่แต่ปัจจุบันไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า คนก็ได้ยินว่าไอ้เต่าตัวนี้มันยิงไม่ออก ก็มีคนอยากลองก็ไปแกะเกล็ดเต่าที่กระดองเนี่ยเอาไปยิงยิงไม่ออกครับทุกวันนี้ไม่เหลือเกล็ดที่กระดองเต่า คนมาเลาะไปหมด นี่นี่คือเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับหลวงพ่อเชยวัดเกาะลอยนะครับ ส่วนวันนี้สมเด็จองค์นี้ ชอบจริงชอบจังเห็นพลิกหลังมาเนื้อแบบนี้นี่ไปไม่เป็นเลยผมอะ เนี่ยพอพลิกหลังมาเห็นพระเนื้อแบบนี้ไปไม่เป็นเลย ชอบมาก ตะกรุดโทนปู่ยิ้มเคยมี อันนี้เนื้อสูตรสมเด็จไหมครับ เนี่ยเป็นพิมพ์ปกโพ ฝีมือเชิงช่าง เป็นร้อยปี อืม เห็นไหมแฟนเพจผมเนี่ย เรียนรู้เรื่องราวของสูตรสมเด็จได้หมด นะครับอ่ะ ชอบพระอะไรมาบ้าง อันนี้ ฤาษี นะครับอันนี้แกะจากเขากวาง นี่อันนี้แกะจากเขากวาง แกะไปดูพระฤาษีพระฤาษีนี่ผมบอกนะ ทรงอิทธิฤทธิ์มาก ขอได้ นะอ่ะ มาเพื่อนๆอยากจะได้อะไรกันเอาวันละนิดละหน่อยพอข้อมูลความรู้ ฉะนั้นบางคนบอกโอ้นะ ทำไมไม่เห็นซื้อผ้าแพงอ่ามีคนคอมเมนต์ใน YouTube เขาไปอ่านก็ชอบผมก็บอกเออเอานะ ก็ ผมอาจจะไม่มีตังค์มั้งผมอาจจะไม่รวยมั้งก็เลยไม่ค่อยได้ซื้อพระแพงๆนะแต่ผมซื้อพระเดือนหนึ่งเนี่ยผมว่าก็ไม่น่าต่ำกว่าสิบล้านนะ ประเด็นคือว่า เอาแบบเรียบเรียงสั้นๆ ซื้อพระแพงเพื่ออะไร ซื้อเพื่อแขวนก็ลองเอาปิดตาปู่ยิ้มมาขายผมสิ ลองเอาเหรียญพ่อเปลี่ยนวัดใต้มาขายผมดิ ลองเอาเหรียญพ่อม่วงบ้านทวนมาขายผมสิ ว่าผมจะซื้อไหมแต่ประเด็นคือไอ้ที่แพงกันอยู่เนี่ยอย่างสมเด็จเนี่ย ผมดูเป็นผมหาได้องค์หนึ่งหลักหมื่นองค์ละแสนสองแสน สมเด็จองค์ยี่สิบล้านผมว่าก็ สำหรับคนที่ดูไม่เป็นหาไม่ได้ ก็ต้องจ่ายถูกต้องแล้วแต่หลับที่คนดูเป็นหาได้นะเขาก็ไม่ซื้อแพง อ่านะแต่ต้องบอกก่อนแต่พระบางอย่างที่แพงแล้วผมไม่ซื้อ เพราะผม ไม่ได้ศรัทธา ถึงขนาดจะจ่ายราคานั้นผมต้องบอกแบบนี้ก่อน นะครับบางอย่างอ่ะเราไม่รู้ว่าแพงเพราะอะไรไง อ่าแต่ถ้าเป็นพระเก่าแพงเนี่ย นะครับเอามาขึ้นเงินสดกับผมได้ไม่ต้องกลัว นะครับฉะนั้นต้องบอกว่า เมื่อเราผมรู้เรื่องราวประวัติพระเครื่อง ประมาณแบบนี้ นะ พระอาจารย์ ยังถูกกว่าลูกศิษย์ผมก็ซื้ออาจารย์เนี่ย ผมก็ซื้อพระอาจารย์นะแค่นั้นเอง ฉะนั้นนะครับ ใครอยากได้อะไร อยากดูพระอะไรมา อย่างเงี้ย เนี่ยปิดตาเนื้อเมกะพัดสองสี่เจ็ดกว่า สมัยก่อนไปยัดขายไปวัดหลุมดินพระแท้แน่ละครับแต่จะไปยัดขายให้แพงเป็นหลุมดินคือจริงๆอันเนี้ยจะบางกว่าพระหลุมดิน เนี่ยอันนี้คือ หลวงพ่ออวงวัดบางวันทอง นี่อย่างปิดตาพ่ออวงเนี่ยเอาเข้าจริงๆจะหายากกว่าหลุมดินอีก ปิดตาพ่ออวงมันมาทององค์นี้เอาหกพันห้า หกพันห้าร้อยบาท พี่เขาวังบางปืนพี่มีอะไรยืนยัน ให้ผมได้บ้างว่าเป็นปู่ยิ้ม อ่าถ้าพี่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นปู่ยิ้มเอามาหาผมผมจ่ายพี่ราคาปู่ยิ้มแน่นอนผมง่ายๆครับ เวลามีคนเอาขายพระเอาผ้ามาขายผมถามว่าหลวงพ่ออะไรพี่ถ้าเขาตอบผมได้ผมซื้อแพง ถ้าเขาตอบไม่ได้ ผมก็ต้องซื้อถูก ถูกไหมฮะฉะนั้นการที่คุณรู้จักพระคุณจะปกป้องทรัพย์สินของตัวคุณเองได้เป็นประโยชน์กับคุณ ปิดตาพ่ออวงวัดบางวันทอง ถ้าไม่พระเกจิร้อยอายุร้อยกว่าปีสร้างพระผงเหรียญท่านก็แพงปิดตาเนื้อเมฆพัด ของท่านหนึ่งหมื่นบาทไทย นะใครเอาพิมพ์ปิดไป สมเด็จเท่าไหร่ นะสมเด็จองค์นี้ นะครับ ถ้าถามผมนะขอสัก เอาสักสี่หมื่นแล้วกันครับในราคาที่ถ้ามีสมเด็จ เนื้อถึงยุคมาให้ผมผมก็ซื้ออันละสี่หมื่นอยู่แล้ว อ่ะสมเด็จนะอันนี้ นะครับ ร้อยสิบแปดปีจากเจ็ดสิบกว่าองค์เหลือเท่านี้ จากเจ็ดสิบ องค์เหลือเท่านี้ สองชั้นเหลือชั้นเดียวเท่านี้ อ้าวครับใครอยากได้ กดเก้ามาเห็นไหมฮะเนื้อเขาเนี่ยปัดสีผึ้งเหมือนเนื้อร้อยปีแล้วครับสูตรเดียวกันอันนี้ร้อยสิบแปดปีหลังปั๊ม ระฆัง อ่ะร้อยสิบแปดปีองค์ละ เมื่อวานแบ่งเท่าไหร่ พันห้าวันนี้ต้องขึ้นวันนี้เอาพันพันเจ็ด พันเจ็ดร้อยบาทหมดแล้วก็หมดเลยสมเด็จวัดระฆังร้อยสิบแปดปีพันเจ็ดร้อยบาทหมดเท่านี้นะครับเหลืออยู่ยี่สิบเจ็ดองค์ อ่ะนะฉะนั้น ใส่ไข่ปลาก่อน ก็คือ ที่เหลือก็เป็นสมบัติยามแก่ ของเราประมาณนี้เนี่ยฮะการเช่าพระก็จะประมาณนี้ ถุงนี้ โอ้โหนี่มีเหรียญพ่อแดงด้วย นะครับ ถุงนี้นี่ นะเอา จำทุนไม่ได้ด้วยเนี่ย ถุงนี้เอาสองหมื่น แอดมินเดินไปถามพ่อบ้านนี่ว่าอันนี้ตีราคามาเท่าไหร่ผมขาดทุนอีก นะในนี้จะมีพระ นะเดี๋ยวค่อยว่ากันตรงนั้น อ่ะ นะครับตรงนี้เอาสามพันก่อน ชุดนี้มีปิดตาหลวงพ่ออุตมะ ศิวลีหลวงพ่ออุตมะเหรียญลงยาหลวงพ่ออุตมะ พระวันของคุณเก่งครับ นะ ครับพี่พิสิทธิ์คุงสามพันมีปิดตาหลวงพ่ออุตมะศิวลีหลวงพ่ออุตมะเหรียญลงยาพ่ออุตมะอันนี้พ่ออุตมะทั้งหมด นะครับ อ่ะถุงนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ส่วนอันนี้ หลวงพ่ออุ่นวัดตาลกง ชุดนี้เป็นหลวงพ่ออุ่น วัดตาลกงทั้งหมดหลวงพ่ออุ่นเก่งมาก รูปเหมือนเหรียญชุดหลวงพ่ออุ่นวัดตาลกงเอาสามพันห้า นี่เนื้อนวะ รูปเหมือน สามพันห้าร้อยบาทชุดหลวงพ่ออุ่นวัดตาลกงพระเก่ง พระศักดิ์สิทธิ์ นะครับไม่มีวันลดคุณค่า สามพันห้าพี่พิสิทธิ์คุง ห้า อันนี้นะผมเขียนราคาเลย อันนี้ถุงเนี้ย ถ้าใครรู้ก็ปิดไม่รู้ นะก็จะไม่ต้องปิดเหมือนเราเดินสนามพระเราไปเจอพระ ในตู้ของคนนำมาวางขายอะ เรารู้อะไรเราจะหยิบแบบนั้นมาถาม นะครับเด็ดไม่เด็ดผมไม่รู้ อ่าแต่ผมรู้ว่าพระอะไร อ่ะไปส่องกัน นะครับสองหมื่นบาทชุดนี้ นะอยากพูดอยากทำให้คนรู้จัก อันนี้ไม่ต้องพูดกันอันนี้สมเด็จ อินโดจีนแปดห้า แม่แต่เนื้อแบบนี้นะเขาเอาไปแกะเซาะ อันนี้เป็นพิมพ์เดียวกับวัดระฆังด้วยนะ อ่านี่เป็นพิมพ์เดียวกับพิมพ์ใหญ่วัดระฆัง เนี่ยพระแบบนี้ที่เขาจะไปเซาะพิมพ์ ไปขึ้นพิมพ์แล้วบอกขายเป็นสมเด็จแกะ ขึ้นพิมพ์มาก็เหมือนเลยครับ นะแต่อันนี้เป็น นะ วัดระฆังแปดห้าที่ไปเสก ที่วัดสุทัศน์ เนี่ยเพราะว่าเขานิมนต์พระเกจิมาตอนนั้นอันนี้ที่ไหน อ่านี่น่าสนใจอันนี้ที่ไหน นะครับอันนี้ที่ไหน เนี่ยเราพลาด เพราะเราไม่รู้จักพระดีจริงๆ เมื่อเราไม่ได้แขวนของวิเศษจริงๆชีวิตเราก็ไม่ดี เท่าคนที่ได้แขวนของวิเศษ นะครับอันนี้คือหลวงพ่อสุนวัดบางปะหมอ อาจารย์หลวงพ่อปานวัดบางนมโค นี่นี่คือหลวงพ่อสุนวัดบางปะหมออาจารย์หลวงพ่อปานวัดบางนมโค ไปอ่านประวัติพ่อปานจะรู้หลวงพ่อสุนให้ท่องนะมะพะทะจนสะเดาะ แม่กุญแจได้ สำเร็จวิชาจากพ่อสุนแล้วจึงบอกให้พ่อปานไปเรียนวิชากับปู่จีนวัดเจ้าเจ็ดพ่อสุนบางปะหมอท่านก็ นะ เป็นสหธรรมิกกับปู่ปั้นพิกุลโสคัน ปู่ปั้นพายเรือมานะนั่งเรือมาลูกศิษย์พายเรือพายไปต่อไม่ได้หยุดอยู่กับที่ลูกศิษย์บอกพายเท่าไหร่ก็ไม่ไป ท่านก็รู้เลยว่า นะ โดนพ่อสุนลองของพ่อสุนนั่งตำหมากอยู่นะท่านก็บริกรรมคาถาให้หมากตำไม่ได้เหมือนกัน เนี่ยก็คือเรื่องราวของพระเกจิพ่อปานองค์เป็นล้านเนี่ยอาจารย์พ่อปานพ่อสุนบางปะหมอหายาก เนี่ยแล้วพระแบบเนี้ยเราไม่รู้จักเราพลาดเราไม่ได้แขวน ถามว่าทำไมเราไม่รู้จักเพราะวงการเนี้ยไม่ได้บันทึกพระดีไว้จริงๆเราฟังแต่พ่อค้า พ่อค้าพระไม่รู้จักพระแบบนี้ป่ะล่ะเนี่ย พระแบบนี้หายาก ไม่พอที่จะไปทำกำไรให้รวย ขาดตำราอย่างจริงๆจังๆขอโทษบางครั้งก็นะมันก็บอกเฮ้ยทำไมผมนะถึงชอบพูดเหน็บคือจริงๆไม่อยากให้เปลี่ยนแปลง นะเวลาคุณจะศึกษาประวัติศาสตร์โบราณคดีเนี่ยเขายังต้องมีศิลาจารึกเพื่อบันทึกเพื่อศึกษาต่อจากกันแต่พระเครื่องเนี่ยเปลี่ยนไปเรื่อย ตามใจคน ที่ที่สร้างโปรไฟล์ให้ตัวเองได้มันก็ เราก็จะได้แขวนพระดีได้ไงฮะเมื่อเราไม่รู้จักพระดีใช่ไหมครับอ่ะอันนี้พ่อสุนบางปะหมอ ส่วนอันนี้ คือต้องบอกงี้ครับว่าพี่นะสายควัน เรื่องที่อาจารย์ยอดเอามาเล่าเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ เรารู้กันมาก่อนที่อาจารย์ยอดจะมาเล่าก็เยอะอย่างหลายอย่าง นะครับเพราะเรื่องราวเหล่านี้ที่มีคนเอามาเขียนบันทึกที่อาจารย์ยอดเอามาเล่าเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่นักเลงพระโบราณเขาจะสอนลูกศิษย์กันมาแบบนี้ ส่วนตรงนี้ นะครับ เก่ากึกจนไม่เห็นหน้าแล้ว เพราะสุนบางปะหมอองค์เดียวเนี่ย ก็ไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้ว นะส่วนอันนี้ที่ไหน ไม่เห็นอะไรเลยก็ยังดูพิมพ์รู้พระพุทธบาทปิลัน คุณดูนะในนี้มีพระสุนบางปะหมอมีปิลัน นะครับมีอินโดจีนพิมพ์สมเด็จ พิมพ์เดียวกับพิมพ์ใหญ่วัดระฆัง ไม่ครับถ้าเราไม่ไม่คิดจะขาย เราก็ไม่ต้องไปหลงไหลหรือถามราคา อ่ะเอาปิลัน ไปแขวนกัน นี่มีผง นะของพระสายวัดระฆัง ใช้ได้หมด นี่พระพุทธบาทปิลัน อ่ะใครอยากได้กดเก้ามาแบบเนี้ยไม่แพงแล้วแขวนได้พุทธคุณสบายใจคนไปเจอคนดูเป็นเขาหยิบมาผมเชื่อนะเซียนที่ดูเป็นน่ะเขาเห็นพระแท้น่ะเขาขอซื้อทุกสภาพครับพระพุทธบาทปิลันเอาเจ็ดพัน เจ็ดพันบาทพระปิลันแท้ๆ เอาไปดูเนื้อกัน นะ พระปิลันแท้ๆเจ็ดพันบาท ขนลุก นะครับ เนี่ย พระปิลันราคาถูกกว่าเต่าสุขใจปีสามเจ็ดอะนะฮะ นี่คือพระผงแนวหน้าของประเทศไทย เนี่ยนี่เป็นปกโพด้วยปกโพปิลัน อืม เนี่ยซึ่งผมบอกเลยว่า ถ้าคุณจะแขวนแล้วชีวิตจะ ร่ำรวยมั่งคั่ง ไม่ตกต่ำไม่โดนปลดออกจากตำแหน่ง หรือว่าจะเจริญหน้าก้าวหน้าในหน้าที่การงานก็ต้องแขวนพระ นะที่สำเร็จกรรมฐานลำดับแบบนี้ ยี่สิบห้าพระพุทธศตวรรษองค์นี้เอาพันแปด พันแปดร้อยบาท โหสมเด็จอินโดจีนผมว่าเนี้ยนะถ้าคุณแขวนแขวนไปเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้เขาไม่ได้ขายเป็นอินโดจีนหรอก เขาจะขายไปวัดระฆังนี่แหละครับ ครับขอบคุณครับอ่าเนี่ยเออเนี่ยไม่ได้ซื้อได้ชมก็ยังดีเนี่ยพอได้ยินคำพูดต่างๆเราเนี่ยมันเหมือนยังมีคนพูดคุยกันอยู่อย่าคิดแค่ว่าต้องซื้อขาย อ่า นะครับ นั่นแหละครับพิมพ์มาพูดคุยกันอ่ะอันนี้เอาแค่ราคาทอง นี่อันนี้เอาหกพันห้า ผมคิดว่าคุณเลี่ยมทองหกพันห้าไม่ได้อ่ะ อันเนี้ย เจ้าสัวไม่รู้วัดอะแต่ ทองแบบเนี้ยโอ้โหนี่ที่เป็นหมื่นนะมีเพชรด้วย
ติดค่ะ
หกพันห้าร้อยบาทพี่พิสิทธิ์คง อ่าพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ นี่ นะครับปิดตาพ่อเอียวัดบันดาลเนี่ยลงทอง ปิดตาพ่อเอียเอาสี่พันห้า ปิดตาพ่อเอียสี่พันห้าเหรียญพ่อแดง เอาหกพัน เหรียญพ่อแดงหกพันปิดตาพ่อเอียสี่พันห้า
หกพันปิดค่ะ
พี่ พ่อแดงใช่ไหมอ่ะ
ปิดตอน
ส่วนอันนี้สี่พันห้าสวัสดีครับพี่โจการบินไทยพรุ่งนี้ผมจะเจอพี่โจไหมเอ่ย ห้าโมงนะครับ ปิดตาหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน เนี่ย อ่ะอันไหนที่ เหลือผมก็จะวางไว้แบบนี้ส่วนอันนี้ที่ไหนใครรู้บ้าง อันนี้เป็นเนื้อผงคุกละ ปิดตาสามพัน พี่สมขอสามพันห้าแล้วกัน ปิดตาเพราะเอียพิมพ์ใหญ่หลังยันเนี่ย ขอสามพันห้าแล้วกันพี่ใจสม จะขาดทุนเอาเรื่องของเรื่องไม่ใช่แล้วครับผมให้ได้หมดแล้วครับ เงินห้าร้อยไม่สำคัญนะแต่บางครั้งมันจะขาดทุนมันจะเสียความรู้สึกเอา
สี่โมง
ครับขอบคุณครับ
ปิดค่ะ
อันเนี้ย นะครับ บางคนก็บอกคลองตะเคียน เนี่ยบางคนก็บอกอะไรเอางี้ดีกว่า มีคนสมุทรปราการอยู่ไหม หรอ เอาแล้วไง มีคนสมุทรปราการอยู่ในนี้ไหม นี่ พี่ว่าเนี่ยพระจังหวัดสมุทรปราการหรือเปล่า อ่าพี่ว่าเนี่ยใช่พระสมุทรปราการหรือเปล่า อันนี้คือพระหลวงพ่อปานวัดคลองดาน หายากมากหายากจนเราไม่รู้อ่ะ อันนี้คือพระคุกลักพ่อปานวัดบางหรือพ่อปานวัดคลองด่าน เขี้ยวเสืออันหนึ่งเป็นล้าน พระผงของท่านก็หลายหมื่น นะครับหลวงพ่อปานวัดคลองด่าน สุดยอดไหมอ่ะ อยากจะใช้ของที่ทันพ่อปานน่ะ ซื้อเขี้ยวเสืออันหนึ่งหลายหลายแสนยังไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าเลยเหรียญทันตัวไม่มี รูปหล่อทันตัวไม่มี มีทันตัวก็คือเนี่ยแหละครับเขี้ยวเสือกับพระ ผงและพระเนื้อดินของท่าน เนี่ยท่านมรณภาพตั้งแต่ปีสองสี่ห้าสามครับ ความเก่าของพระท่านก็ต้องประมาณนั้นนะฮะ พอแก้วเครือวันปูสุก โอ้โห เนี่ยเป็นเกียรติกับไลฟ์ผมนะที่ได้มีพระเครื่องแบบนี้มาวางในไลฟ์ แน่นอนครับ นะ ต้องบอกว่าขนาดผมเองอะไม่เห็นมาเป็นสิบปีแล้วครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า ของที่หายาก ของที่มีคุณวิเศษ นะครับ เนี่ย อันนี้ไม่ใช่ความรู้ใหม่อะเป็นความรู้เก่า ของคนเก่าเขา นะครับ โหผมบอกเลยอะ พ่อปานอะถ้าท่านไม่เก่งนะรัชกาลที่ห้าไม่นับถือแล้วครับ ผมเลือกตั้งราคายังไงพระเก่าคือพระที่ไม่มีราคากลางผมจะบอกให้ นะปล่อยไปแล้วก็ไม่รู้จะหาองค์ที่สองเมื่อไหร่ อยากจะได้ของที่ทันชีวิตพ่อปานจะจะหาอะไรอ่ะ นะครับ เมื่อเหรียญก็ไม่ทันรูปเหมือนก็ไม่ทันมีแค่เขี้ยวเสือกับพระ นะผงนี่แหละครับ พ่อปานเนี่ยถ้าเอาอ่ะผมเอาหมื่นแปดห้า ซึ่งเขาตีกันหลายหลายหมื่นมานานแล้วก็ไม่มีพระให้เห็นนะครับแต่ถ้าคุณจะแขวนพระ ที่ได้พลังจิตพ่อปานเสกอ่ะ อันนี้ครับ หมื่นแปดห้า จะให้ทำไมไม่เข้าใจ ใส่ไข่ปลาก่อนได้ไหม นะครับคือจริงๆแบบเนี้ยควรจะหลายหลายแสน โหพี่ยาต้อย เนี่ยอ้าว นะนี่คือคุณตัดตลับแผนไว้นะครับ ที่สุดแล้วจริงๆเป็นพระที่ไม่มีราคากลางหรอกครับพระเก่าเคี่ยวเป็นล้าน แต่ผงเนี่ยหายากกว่าเคี่ยว